ของการชนะอันยิ่งใหญ่ในศึกยุทธหัตถี มีการสร้างเจดีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อไว้รำลึกเป็นสัญลักษณ์ของการกระทำยุทธหัตถีชนะในครั้งนั้น ซึ่งมีการค้นหาและสันนิษฐานกันหลายแห่ง หนึ่งในนั้นที่หลายคนเชื่อก็คือที่นี่ ดอนเจดีย์ที่มีการพบเจอเจดีย์นี้ในสมัยรัชกาลที่ 6
หลังจากที่เราชนะยุทธหัตถีแล้ว
อืมอืม
ทางพม่าเป็นยังไงอาจารย์ฮะ
คืออย่างนี้นะ หลังจากอันนี้ต้องพูดว่าเรากับพม่าพูดไม่ตรงกัน
ค่ะ
เพราะเรานั้นเนี่ยบอกว่ามีการสร้างพระเจดีย์ครอบ พระศพของพระมหาอุปราชาเรา
อา
อืม
พูดนี้
ใช่
แต่ของพม่าเนี่ย พูดว่าหลังจากที่พระมหาอุปราชาเสียชีวิตซึ่งวิธีการเล่าว่าพระมหาอุปราชาเสียชีวิตยังไงก็ไม่เหมือนกับที่เราเล่า
ค่ะ
อืม
เอางี้นะแต่เราตัดตรงนั้นไปก่อน
อืม
ตอบคำถามคุณกนกว่า ข้างพม่าเขาก็ประชุมกัน
อืม
เขาบอกว่าเอ้ย ลบมาได้แค่นี้ก็เรียกว่าเราทำการได้เปรียบมีชัย
อืม
เอาไว้แล้งหน้าเขายกมาใหม่
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยต้องรีบอัญเชิญพระศพกลับ
อืม
วิธีอัญเชิญพระศพกลับเนี่ยพม่าต่อโลงโดยใช้ไม้มะม่วงเพื่อที่จะเก็บรักษาสภาพศพไว้ ไม่ให้มันเน่าเปื่อยเร็วเนี่ยเขากรอกปลอด
กรอกประหลอด
อ๋อ
เอาปลอดกรอกเลย นะฮะเพราะนั้นพอเอาปลอดกรอกเพื่อมันเข้าไปเต็มในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ว่างในร่างกาย
ค่ะ
อื
แต่ท่านบอกแล้วก็อัญเชิญพระศพเนี่ยกลับหงสาวดี
ม
อืม
พระเจ้านันทบุเรงก็ ออกมารับพระศพแล้วก็เสียใจอย่างมาก นะก็จัดงานพระศพใหญ่โตแต่มันมีหลักฐานอื่นนะ คือหลักฐานอย่างในคำให้การเนี่ยบอกท่านโกรธมากเลย
โหดมาก
เพราะนั้นนายทัพนายกองพวกนี้เนี่ยท่านให้เอาขึ้นขายอย่างเผาทั้งเป็นผู้แพ้เหล่านี้ส่วนใหญ่ที่ถูกเผาเนี่ยเป็นพวกมอญ
อ้าว
เพราะท่านเข้าใจว่ามอญเนี่ยนะไม่ตั้งใจลบ ไม่จงรักภักดีกับพม่าจึงเป็นเหตุให้ลูกท่านตายหลักฐานตะวันตกที่พูดไงรู้ไหม คุณกนก พระเจ้าหงสาวดีนันทบุเรงเนี่ยให้ตัดต้นไม้ทั้งหมด นะฮะ
เพื่ออะไรคะ
ในเขตมอญเพราะ ท่านตั้งหงสาวดีอยู่ในแดนมอญจะลงโทษมอญและฆ่าพวกสัตว์ปศุสัตว์ทั้งหมด
ค่ะ
จึงทำให้พวกมอญ เนี่ยซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ ไม่มีอะไรกิน
อ๋อ
นะฮะ เขาบอกว่า
โอ้โห
ต้องฆ่ากันขนาดฆ่ากินเนื้อกันเองอะไรเงี้ย
โอ้โฮ
นะฮะคือตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหตุสำคัญ ที่ทำให้ท้ายที่สุดหงสาวดีเนี่ยไม่พลิกฟื้นกลับมาอีก
และหลังจากศึกยุทธหัตถีแล้ว เราว่างเว้นจากสงครามกับพม่าเนี่ย
คืออย่างนี้กนกพอสิ้นสงครามยุทธหัตถีนะฮะ
ครับ
เราว่างเว้นสงคราม ที่พม่าจะยกมาลบ และมาล้อมกรุงเราเนี่ยคุณ กนกต้องเอา
ค่ะ
2110 ตั้งและลบด้วย 2135 ก็ 100 กว่าปีมันทิ้งช่วงยาวพอควรแต่ไม่ได้หมายความว่าทิ้งช่วงสงครามเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยเห็นว่า
อืม
ถ้ายังเก็บหงสาวดีไว้ เก็บพระเจ้านันทบุเรงไว้อะไรไว้เนี่ยสงครามก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้
ค่ะ
อย่ากันนั้นเลยต้องขุดรากถอนโคน ความคิดอย่างนี้เนี่ยไม่เคยเกิดกับกษัตริย์อยุธยามาก่อน
ค่ะ
มีสมเด็จพระนเรศวรพระองค์เดียวที่คิดอย่างนี้หลังจากนั้นเราจึงยกกองทัพไปรบหงสาวดีไง
อาจารย์ว่าเป็นเพราะอะไรที่พระนเรศวรเนี่ยถึงได้มีแนวคิดแบบนี้คะที่ต้องกำจัดนันทบุรี
ผมคิดว่า วิธีคิดแบบนี้เนี่ยไม่มีใครคิดแบบนี้
อืม
ทีนี้ถามว่าทำไมถึงคิดอย่างนี้ไม่เหมือนคนอื่นคิดต้องบอกว่าช่วงจังหวะระยะเวลาหนึ่งท่านไปโตที่หงสาวดีนะ
ค่ะ
ท่านก็รู้วิธีคิดของพม่า
ท่านไป ของพม่าเข้าใจหรือยัง
ว่าถ้าเกิดปล่อยพม่าไว้เนี่ยพม่าเอาเราแน่
ใช่เพราะนั้นต้องตัดไฟแต่ต้นลมนะครับ
อ๋อ
อาจารย์ครับหลังจากเสร็จศึกยุทธหัตถีแล้วก็ แน่ชัดใช่ไหมฮะว่ามีการสร้างเจดีย์ยุทธหัตถี
คืออย่างนี้ในกรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับเราเห็นเช่น กรณีของเจ้าอ้ายเจ้ายี่
โอ้โห
อ๋อ
นะตอนนั้นเนี่ยสร้างใจว่า
ครั้งที่สี่
ครับแต่คล้ายๆกับเป็นการอุทิศส่วนกุศล
ค่ะ
หรืออะไรเงี้ยนะครับอันนั้นอันหนึ่งนะ
อืม
ครั้งสำคัญอีกครั้งคือเมื่อบุเรงนอง รบกับสมิงจักรวาล
ของเขาเนี่ยนะ
ครับสร้างเจดีย์เป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะ เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่โตมโหฬารมากเลย
ค่ะ
นะครับนอกเมืองหงสาวดีเจดีย์นี้ชื่อว่าพญาจี
อืม
เพราะนั้น คตินี้เนี่ยไม่ใช่ไม่มี
อ๋ออืม
คติสร้างเจดีย์เป็นสัญลักษณ์เนี่ยก็มีอยู่ พระเจ้าบุเรงนอง
ค่ะ
เมื่อรบชนะอยุธยาถึงแม้จะไม่ได้ทำยุทธหัตถีสร้างเจดีย์เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะนั่นคือเจดีย์ภูเขาทอง
ทอง
อ๋อ
ครับเชื่อกันว่าสมเด็จพระนเรศวรเมื่อรบชนะก็สร้างเจดีย์เป็นอนุสรณ์ไว้นะนั่นคือวัดใหญ่ชัยมงคลวัดเจ้าพญาไท
เอ เจดีย์ฉลองชัยชนะยุทธหัตถีเนี่ยน่าจะอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลหรือว่า
เชื่อกันว่าอย่างนั้น
และทำไมมีองค์นี้ฮะ
เชื่อกันว่าคือองค์นี้เนี่ยนะฮะ เป็นข้อสันนิษฐาน
อืม
ว่า จะมีการสร้างที่นี่ด้วยไหม
ค่ะ
สันนิษฐานตามพระราชพงศาวดาร
อืมอืม
สมัยหลังก็จะมีการถกเถียงกันของนักวิชาการว่าจริงๆแล้วได้มีการสร้างไหม
อ่า
แต่ถ้ายึดตามพระราชพงศาวดารก็บอกมีสร้าง
มีสร้าง
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ตอนที่มีสร้างเนี่ยตอนสมัยยุครัชกาลที่5รัชกาลที่6ก็เชื่อกันอย่างนั้น
อื
จริงไหมเพราะนั้นพอตกมาถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าจึงโปรดให้เจ้าเมืองกรมการเมืองตรวจสอบดูซิว่ามีซากเจดีย์เก่าไหม
ม
ค่ะ
อืมก็เลยมาเจอที่นี่
อันนี้เป็นที่มา
อาจารย์คิดว่าเจดีย์ฉลองชัยชนะศึกยุทธหัตถีเนี่ย น่าจะบรรจุอะไรไว้อยู่ภายในไหมฮะหรือว่า
คือปกติเจดีย์ของเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็อาจจะต้องมีการบรรจุอะไรที่เป็นสัญลักษณ์เช่นอาจจะเป็นข้าวของของพระมหากษัตริย์ นะฮะ
ที่ใช้ในการรบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
ค่ะ
บางทีก็อาจจะเป็น อย่าลืมนะว่าการสร้างเจดีย์เนี่ยคติสำคัญคือการสืบทอดพระศาสนา
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเจดีย์ใหญ่เจดีย์สำคัญก็อาจจะมีการเก็บพระบรมสารีริกธาตุด้วย
อืมอืม
นะเก็บพระธรรมคำสั่งสอนเหล่านี้ด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นไปได้
อืม
ว่าจะเก็บของอันเนื่องกับชัยชนะด้วย
อาจารย์ครับมหาราชของกษัตริย์ในประเทศไทยเนี่ยก็มีหลายพระองค์นะ
ใช่
อยากฟังความเห็นของอาจารย์ต่อคำว่ามหาราชสำหรับองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ย
คือคำว่ามหาราชเนี่ยเป็นคำเก่านะฮะกษัตริย์ของอินเดียเนี่ยก็ใช้คำว่ามหาราชาอยู่
ค่ะ
มหาราชา
แต่ คำที่เรา กำลังใช้ในปัจจุบันนี้ หรือก่อนหน้านี้เพื่อต่อท้ายพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยเรามักจะยกพระมหากษัตริย์ที่มี ความสามารถนะแสนยานุภาพไปในทำนองการปกป้องหรือชิงคืนเอกราช
อืม
นะฮะ
อืม
หรือทำอันใดอันสัมพันธ์กับสัญลักษณ์เชิงเอกราช
อืม
ก็ยังมีสมเด็จ พ่อคนรามคำแหงสมเด็จพระนเรศวร
ครับ
ค่ะ
หรือสมเด็จพระนารายณ์ดังนี้เป็นต้น
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย
ถ้าไม่ชิงเอกราชคืนก็ต้องปกป้อง
อ่า
เอกราช
ค่ะ
เพราะนั้นสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยนะฮะไม่เพียงชิงเอกราชคืนมาเอกราชในที่นี้มีความหมายว่าเอกราชา
เอกะโอ้โห
อยุธยากษัตริย์ครองอยุธยาเป็นเอกราชา
อืม อืม
ราชาที่ไม่เป็นสองรองใคร
อืม
เมื่อบอกว่าสมเด็จพระนเรศวร ชิงความ สถาปนาความเป็นเอกราชนั้นคือสถาปนาสถานะของกษัตริย์อยุธยาที่เคยมีมาก่อน
อืม
ที่จะตกเป็นเมืองขึ้นพม่า
ครับ
ค่ะ
นี่คือสัมพันธ์กับนัยยะ
ครับ
ตามประวัติศาสตร์เป็นดังนี้
อืม
แต่พอเรามาใช้คำว่า The Great คือเรายกย่องพระองค์ท่าน
อืม
ที่นำความเป็นเอกราชนั้นมาคืนคงให้กับอยุธยา
ครับ
ค่ะ
ครับ
สถาบันพระมหากษัตริย์กับปวงชนชาวไทยในความผูกพันนี้ก็เปรียบเสมือนปลากับน้ำ ครับคือมีการให้และการรับอย่างลงตัวไม่ได้มีใครให้อย่างเดียวตลอดเวลาหรือมีใครรับอย่างเดียวตลอดเวลาแต่เป็นการเกื้อกูลซึ่งกันและกันขาดซึ่งกันและกันไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยนั้นมีอัตลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับเพราะว่าเรามีบริบทแวดล้อมของสังคมและความเป็นมาของประเทศ ที่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกับประเทศอื่นๆที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เราจึงมีอัตลักษณ์ที่ไม่จำเป็นต้องไปเหมือนกับประเทศอื่นๆเราเป็นแบบของไทยนะครับแล้วเราถือว่าเป็น ตำนาน ประวัติศาสตร์ที่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วเราก็อยากที่จะให้ทุกคนนั้นได้สืบสานต่อยอดความเป็นไทยความมีสถาบันพระมหากษัตริย์นี้เนี่ยได้อยู่เคียงคู่กับสังคมไทยตลอดไปครับ
ท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราอยู่ในบริเวณวัดสัมปซิวนะครับซึ่งก็เป็นวัดโบราณมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นเลยนะครับวัดนี้นะครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็เล่ากันว่าวัดนี้เนี่ย
ค่ะ ใช่
เป็นที่ที่หลังจากเสร็จศึกยุทธหัตถีแล้วองค์สมเด็จพระนเรศวรเนี่ยได้มาพักทัพที่นี่เพื่อที่จะสะสางดูว่า มีกำลังพลหายไปเท่าไหร่
ใช่
เหลืออยู่เท่าไหร่แล้วก็มีทหารบาดเจ็บเท่าไหร่ในบริเวณนี้นะฮะ
ใช่ เพราะว่าในสมัยก่อนอย่างที่บอกว่าพอทำศึกยุทธหัตถีไปเนี่ยไพร่พลส่วนหนึ่งก็ล้มตายไป
ใช่
ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นการสางบัญชี
สามบัญชี
สางบัญชีคือเช็คว่ากำลังพลเหลืออยู่มากน้อยขนาดไหนพ่อมีการสร้างวัดขึ้นก็เลยตั้งชื่อวัดว่าวัดสางบัญชีแล้วพอเวลาเปลี่ยนไปเราก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะคะก็เพี้ยนมาเป็นวัดสัมปะซิว
ใช วัดสัมปะซิวนะฮะและภายหลังเนี่ยนะฮะก็มีคุณเกรียงไกรกิติธเนศวรนะครับภาคเอกชนก็มาสร้างพระตำหนักของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะฮะ
ค่ะ
กับสมเด็จพระเอกาทศรสแล้วก็เหล่าทหารขุนพลผู้กล้านะฮะ6ท่านนะครับเหมือนกับเป็นการบวงสรวงดวงพระวิญญาณของพระมหากษัตริย์ทั้งสองพระองค์พระองค์ดำพระองค์ขาวแล้วก็ดวงพระวิญญาณของเหล่าทหาร6ท่านนี้แต่ก็เหมือนกับเป็นตัวแทนก็ความจริงก็บวงสรวงให้กับดวงพระวิญญาณของทหารทุกคน
ค่ะ
นะที่เสียชีวิตไปในศึกยุทธหัตถีคราวนั้นนี่ก็เป็นสิ่งปลูกสร้างใหม่ล่าสุดของทางวัดสัมปะซิวนะครับวัดนี้
ใช่ คือเป็นสิ่งปลูกสร้างใหม่แต่ว่าจริงๆที่ตรงนี้มันมีมานานแล้วเนาะ
ใช่ตรงนี้แหละฮะที่ว่ากันว่าผู้เฒ่าผู้แก่ก็เล่ากันนะบริเวณลานตรงนี้แหละเป็นบริเวณที่มีการสะสางบัญชีของเหล่าทหาร
ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ตรงนี้แหละฮะในบริเวณนี้แหละฮะ ก็ถือว่าเป็นที่ที่คนสุพรรณบุรีเขาก็เชื่อถือกันนะเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะครับและจากการทำศึกยุทธหัตถีเสร็จสิ้นไปก็เข้าสู่ยุครุ่งเรืองความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรอยุธยาในสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชตอนนั้นอยุธยายิ่งใหญ่มากเกรียงไกรมากในขณะเดียวกันฝ่ายคู่ต่อสู้ของเราพม่าก็ค่อยๆลดน้อยลงมา
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
อำนาจก็บั่นทอนลงมาถูกบั่นทอนไปจากการแพ้ศึกครั้งนั้นฉะนั้นเนี่ยการทำศึกยุทธหัตถีถือว่าเป็นศึกที่เกรียงไกรมาก
ค่ะ
ความยิ่งใหญ่ของ จากการชนะศึกครั้งนั้นแล้วก็ความยิ่งใหญ่ขององค์พระมหากษัตริย์คือพระองค์ดำเนี่ยก็เลยทำให้พม่านั้นขยาดศึกไปอยุธยาเนี่ยว่างเว้นจากการถูกรบกวนจากพม่าไม่มีพม่ามารบเนี่ยเป็นเวลาอย่างน้อย150
ค่ะ
ปี
คือนานมากอะเพราะว่าจริงๆสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยครองราชย์15
นานมาก
ปี
ๆครับ
แสดงว่าความเกรียงไกรของพระองค์เนี่ยโอ้โหยิ่งใหญ่มาก
ตลอด15 ปีในพระชนชีพของพระมหากษัตริย์พระองค์นี้รบตลอดพระชนชีพรบจนกระทั่ง วันสุดท้ายหรือปีสุดท้ายเลย
ค่ะ
ของพระองค์นะครับ
ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าการทำศึกยุทธหัตถีเนี่ยสำคัญมาก
ครับ
ถึงขนาดที่ว่ารัฐบาลแล้วก็กระทรวงกลาโหมเนี่ยกำหนดให้วันที่มีการทำศึกยุทธหัตถีซึ่งก็คือแรม2ข้ามเดือนยี่ปีมะโรงในสมัยก่อนก็คือปี 2135 กลายเป็นวันกองทัพไทยซึ่งก็ตรงกับ
ก็คือ
18 มกราคม 2135
นี่ความสำคัญเกรียงไกรนะฮะสมกับพระองค์นั้นเป็นมหาราชของเรานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การชนะในศึกยุทธหัตถีในครั้งนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ชัยชนะและเป็นศักดิ์ศรีของอโยธยาเท่านั้นเป็นชัยชนะที่สำคัญของประวัติศาสตร์สยามและประเทศไทยเลยก็ว่าได้